อันนี้ตำกุ้งสดใส่ไหลบัวพร้อม มากับเพื่อนสาวนะคะ วันนี้เพื่อนสาวมาพอบอกพอแว่มา เห็นพอดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นกัน
คิดถึงมาก
ตำบักฮวงค่ะมาน้องหยกมาลูกมา
มาจ้า
มาค่ะ ว้าว
อันนี้อันนี้น้องแพรวน้องแพรว
เออน้องแพรวเหรอ ป้าเธอ
อืม
สมุนไพรไทยเขาเนี่ยนี่
ใช่ประโยชน์เยอะ
แมนแมน
ม้วนเข้าไปเพื่อนแล้วก็น้ำเก๊กฮวยโอ้เลิศ
เขา อืมเขาเขาว่าแก้อีหยังก็แก้เลือดเส้นเลือดไหลอีหยังก็กระแสเลือดกระแสหยังนะอ่ะอืม
เหมาะกับพวกเราวัยเลือดไม่ค่อยไหลแล้วอ่ะเพื่อน
อืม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 
มือเลยใช่ไหมเพื่อน
อืม
จ้วงเลยเนาะ
อืมเหรออืม
แต้มน่ะแตงโมแม่นบ่
อ
อื
ื
ม
ม
อืม
อืม
จ้วงเลยใช่ไหม
ป้ากินผักแพรวตีหูดังปั๊บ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 เลย
อืม
อืมอื
อืม
มอืมสุดยอด สุดยอดเลยคุณพี่น้องอ่ามาสิเฮาสิเนี่ยใส่เบิดได้ยังไงอืมสุดยอดเลยอืมเข้าใจกว่าโอเคส้มตำร้านประเจแซ่บนัวอันนี้กุ้งสดนะคะกุ้งสด